สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดพ้อกันมื้อนี้ครับ FC ครับ อยู่วิวงามๆ นะครับเนาะ เมืองทุ่งสีทอง เขาสวยๆ ครับ FC ผม มื้อนี้มาศาลปู่คำ ก็ถือโอกาสมาบอกกล่าวกับ FC ทุกท่านทุกคนถึงเลขของพ่อดาบเซียนระยองครับ FC ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ของคุณพ่อเพิ่นก็ถือว่าเข้าเด้อครับเด้อ FC ครับผม เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นให้มาเข้าสองตัวนะครับ FC ครับ เพิ่นให้มาแค่ 667 กับ 867 นะครับ แล้วก็เข้า 87 หรือว่ากะตัดเอาไว้คือ 66 กับ 67 ว่าเลข 78 87 มันเลขตัวเก่า ก็เลยบ่ได้ตัดเอาไว้ครับ ก็มี 68 นำ พวกหัวขึ้นหัวลงก็ถือจะถืกพุ้นล่ะครับ ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างครับ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อเซียนระยองนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม เอ้า มามืดเถอะล่ะ เบิ่งเจ้าของก็คือมืด หันหน้าใส่อันนั่นนะครับเนาะ เอาเข้าทั้งพี่นะครับเนาะ คือคนผู้ดำบ่ซื่อบอกก็เลยมืด <laughs> ว่าที่พ้อกันครับ มื้อนี้ครับ FC ครับผม วันที่ 20 วันที่ 13 ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้วนะครับเนาะ คุณพ่อก็โทรมาได้สองมื้อแล้วล่ะครับ ติดต่อไปคุณพ่อก็ได้สองมื้อ เพิ่นก็ช่วงนั้น พอดีเพิ่นโทรมาก็ฝนตก เมื่อวานก็คือกันครับ ฝนตกแฮง เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับเนาะ บ่ได้ไปไสมื้อวานก็ได้ อยู่แต่บ้าน มื้อนี้ก็ซั่วฝนสิ มื้อเช้านี่ก็ฝนปล่อยๆ มา เกือบเที่ยงพี้แหละครับ ค่อยได้ออกมาข้างนอก ค่อยได้มาหาวิวงามๆ อยู่กับทุ่งรวงทองครับ FC ผม กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่พอดี ก็เลยพา FC มาชมวิวนำนะครับเนาะ มาฟังคุณพ่อเว้านำ ถือว่างวดที่ผ่านมานี่ของคุณพ่อเนี่ยก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC ครับ แต่ว่า FC ก็สิมีโชคมีหมานนำบ่นะครับเนาะ ผู้ใดติดตามคุณพ่อเซียนระยอง หรือว่าพ่อดาบ FC ครับผม ก็สิมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะ เอา อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเด้อครับเด้อ เมื่อเฮามีโชคมีหมานแล้วเนาะครับเนาะ เป็นการทำบุญครับ FC ผม อันนี้ก็มาเว้าลัวหัวม่วนสู่กันฟังก่อนที่เข้าไปชมคลิป ขอคุณพ่อตั้งกล้องก่อน เพราะว่าต้องโทรไปถามก่อนเด้ครับ ถ้าเกิดว่าตั้งกล้องขึ้นแล้วปุ๊บนี่ เกิดคุณพ่อบ่ว่างเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นสินั่งถ้ารับโทรศัพท์เฮาอย่างเดียว เพิ่นก็มีธุระของเพิ่น คือเฮานี่แหละครับ FC ผม ต่างคนต่างมีธุระ เอาจังหวะที่ว่าว่างพร้อมๆ กัน มาคุยมาจานำกันนะครับเนาะ เว้าฮอดถึงส่วนที่ไปที่มาของตัวเลขแนวทางนี่ก็ให้คุณพ่อเป็นผู้เว้า เพราะว่าพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยนี่บ่ได้อยู่ใกล้คุณพ่อ ต้องอาศัยโทรอย่างเดียวครับ โทรถาม เดี๋ยวนี้พวกเฮานี่ทุกคนนี่ครับ FC ครับผม มีหูทิพย์ตาทิพย์กันหมดแล้วนะครับเนาะ บ่ว่าอยู่หม่องใดครับ FC ผม อยากฮู้บ่ซั่น จิ้มลงไปเท่านั้นแหละครับ ฮู้เบิด เพิ่นเอิ้นว่ายุคสมัยนี้คือยุค หูทิพย์ตาทิพย์นะครับ FC ครับ คือว่าโลกสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเนาะ เฮาสิมาเอาตั้งแต่คำโบราณคำเก่าคำหยังก็บ่ได้ครับ FC ผม ต้องปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ให้ทันโลกเพิ่นว่า แต่ว่ากะครึ่งเฮาบ่ทันก็เฮาตามไปติดๆ ก็ยังดีครับ FC ผม การสินำโลกไปหั่นกะมีผู้เพิ่นศึกษาอยู่ พวกเฮานี่กะตามให้ติดๆ ครับ FC ผมนะครับเนาะ คล้ายๆ กับเลขกับหวยนี่แหละครับ FC ผม ตามยุคตามสมัยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเนาะ สมัยก่อนเนี่ย พอคันภูมิเพิ่นเว้าตัวใดปุ๊บขึ้นมานี่ ออกเป๊ะๆ เบิดเลยครับ FC ครับ ออกเลยนะครับเนาะ ทุกมื้อนี่บางทีภูมิมันก็ต้องไปจ้องอยู่กองสลากคือกัน เผลอๆ ไปจ้องอยู่กองสลากก็ถืกบังหน่อยเดียวเท่านั้นนะครับ FC ผม ก็เหลียวบ่เห็นก็แวบไปก็เป็น เอาหัวขึ้นหัวลงได้ คือกันกับของปู่กว้างครับ FC ผม ของปู่กว้างนี่ก็เพิ่นก็ให้มาถืกอยู่เด้ บ่อนให้บ่ถืก 865 นะครับ FC ผม งวดที่ผ่านมานะ ก็เป็นหัวขึ้นกับหัวขึ้นซะครับ FC ผม เป็น 89 ซะนะครับเนาะ ที่จริงเพิ่นให้มา 865 ขึ้น เอาหัวขึ้นก็เป็น 89 ตัดสองตัวก็ 89 บ่แม่นว่าปู่กว้างเพิ่นให้บ่ถืก เพิ่นให้ถืกอยู่เด้อครับเด้อ FC ครับ ผู้คนก็ว่า โอ้ ของปู่กว้างนี่ส่วนหลายเนาะครับเนาะ สิบอก FC ไว้ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ถ้าติดตามของปู่กว้างอยู่นี่ ปู่กว้างส่วนหลายสิออกคู่หน้า บ่แม่นออกคู่หน้า ออกทางหน้านั่นเด้ครับ เพิ่นให้มาสามตัว สมมติว่าเพิ่นให้มา 865 นี่ จับไว้เลยคู่หน้าครับ พ่อไวก็จับผิดคือกัน เพราะว่าเพิ่งให้สองงวด ถืกมาสองงวด งวดแรกเพิ่นให้ตัวใดล่ะครับ FC ผมก็จำบ่ได้เนาะครับเนาะ 98 บ่ เฮ้อ จะได้ 896 บ่ นะครับเนาะ งวดที่สองมา เพิ่นให้คู่หน้าคือ 865 เข้า 86 เอาหัวขึ้นหัวลงนะ คล้ายๆ กับของคุณพ่อเซียนระยองนี่แหละครับ FC ผม 86 นะครับเนาะ 867 บ่ ยังลืมไป ครับผม 867 ก็เข้าคู่หน้าคล้ายๆ กันครับ FC ครับผม นะครับเนาะ ของปู่กว้างนี่ต้องจับจุดไว้ตัวนั้นนะครับเด้อ เพราะว่าคลิปปู่กว้างออกไปแล้วครับ FC ผม ออกไปแล้วนะครับเนาะ เพิ่นให้มา 672 นะ ของปู่กว้างครับ เป็น 672 ครับ FC ผม บัดนี้ก็เว้าต่อเรื่องของปู่กว้างนะครับเนาะ ปีแรกที่ทำคลิปปู่กว้างหั่น เพิ่นให้ 17 งวด สมควรสิรวยเด้อครับ แต่ละคนก็ได้ ช่วงนั้นพ่อไหวก็ทำคลิปใหม่ๆ ความเชื่อมันก็บ่ทันได้มีหลายเพียงพอ แต่ว่าให้มาให้มาให้ พ่อไหวบ่ได้สังเกต พ่อไหวไปเฮ็ดคลิปแต่ละหม่องละหม่องเนี่ยลืมเลขปู่กว้าง นั่นล่ะเพิ่นว่าบุญมีแต่กำบังครับ บุญเฮามีแต่กำบังนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ ที่จริงแล้วพ่อไหวสิรวยตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ เอฟซี ผม แต่เอาคลิปปู่กว้างนะครับเนาะ มาครั้งนี้คือกันครับ เอฟซี ครับผมนะ ปู่กว้าง เพิ่นก็ว่าสิให้ซ้ำเก่า 17 งวด แต่ว่าจักสิได้จักงวดก็บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ ต้องอันนี้ต้องถ้าปู่เพิ่นอย่างเดียว เพราะว่าช่วงที่แม่เฮียงอยู่กรุงเทพฯนะครับ เอฟซี ครับ ให้แม่นขนาดกับเลขน้องถุงเงินนี่แหละ สามโต สองโต สามโต สองโต ให้มาตลอดครับ เพราะว่ามาวังหันน้องถุงเงินน่ะเพิ่นไปกองสลาก คือสิแม่นเข้าไปบ่ได้ดอก เบิ่งทรงครับ เอฟซี ผมป่วย กลับมาบ่สำบาย นอนบ่อยากลุก ตั้งกล้องถ่าได้เป็นชั่วโมง ลุกขึ้นมาก็มางอแงนะครับเนาะ เพิ่นบ่สำบาย งวดที่แล้วนะครับ ก็เลยพลาดไปของน้องถุงเงิน 6006 แต่ว่าของปู่กว้างเข้า 8665 นะครับเนาะ นั่นก็คือที่ผ่านมา แต่ว่าพ่อไหวก็อยากให้ติดตามนำแน่ก็คือให้พิจารณาเอาครับ เอฟซี ผม คือเลขปู่กว้างนะครับเด้อ เลขน้องถุงเงินนี่ คันปู่ภูมิบ่พาเพิ่นไป เพิ่นก็บ่ได้ อันนี้เพิ่นก็อาศัยปู่ภูมิเหมือนกันนะครับ อาศัยผู้ใหญ่ เด็กน้อยก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่ครับ เอฟซี ผมว่าอยู่ไสเข้ากองสลากนี่เข้ายากครับ บ่แม่นเข้าไปธรรมดานะครับเนาะ เข้ายากครับ เอฟซี ครับ คือเฮาเห็นแล้วคืออย่างกุมารเขียวแหละครับ กุมารเขียวนี่อยู่ในกองสลากแท้ๆครับ เอฟซี ผม แต่เข้าในกองสลากบ่ได้ แล่นป้วนเปี้ยนอยู่ข้างนอกหั่นล่ะ เข้าไปยุ่งกับเขาเจ้าบ่ได้ เลขกุมารเขียวก็เลยบ่ใครบ่เข้ากันว่า เพิ่นว่าเพิ่นเอาแต่อยู่ข้างนอกหั่นล่ะ แล้วเด็กน้อยนะครับเนาะ แล่นหาอยู่หากิน มีอันใดเพิ่นเอามาวาง ของอีหยังเพิ่นเอามาเลี้ยงนะครับ ว่าหัวหมูเป็นร้อยๆหัว ไก่หมู่นั้นครับ เอฟซี ผม เป็นร้อยๆตัว เพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็เลี้ยงอยู่ภูมิของเพิ่นครับ เอฟซี ครับผม อันนี้คือกันนะครับเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาก็สิมีของไปแลกเปลี่ยน เพิ่นก็ปู่กว้างล่ะครับ เอาของไปแลกเปลี่ยนให้ คือเพิ่นมีหมู่มีพวกอยู่หั่น หมู่พวกเพิ่นให้มาครับ ก็สิมีโชคลาภนำกันครับ เอ้า บัดนี้ก็มาเข้าสู่คุณพ่อเซียนระยองครับ เว้าไปหลาย มันยาวมันยืด ปืดความใหม่ ความเว้าแห่งหลายเพิ่นว่าครับ เอฟซี ครับ <laughs> เอาชมบรรยากาศไปนะครับเนาะ เดี๋ยวสิติดต่อไปหาคุณพ่อก่อนครับ เอฟซี ครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่ในบริเวณศาลปู่คำครับ เอฟซี ผม สำหรับของปู่คำนี่ เพิ่นบ่ให้เลขให้เบอร์นะครับเด้อ เพิ่นให้แต่โชคลาภทางอื่น คันผู้ใดมาขอโชคลาภก็มาขอทางหน้าที่การงาน เรื่องขายที่ขายทาง หน้าที่การงานอิหยังต่างๆนี่แหละครับ เอฟซี ครับผม นี่ครับ มื้อนี้อยู่ศาลปู่คำครับ เอฟซี ผม ปู่กว้างเพิ่นมาอยู่นี่ แล้วก็ไปอยู่นำปู่ภูมิกรุงเทพฯ ครับ แรกๆ พาปู่กว้างมาหม่องนี้ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ มาอยู่นำคุณครูบาอาจารย์นี่ละ ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ อันนี้ตามที่แม่เฮียงเพิ่นสื่อสารมา พ่อไหวก็เว้าต่ออีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าพ่อไหวบ่เห็นนำครับ เอฟซี ผม เป็นแม่เฮียงผู้เพิ่นมีเส้นนะครับเนาะ เอฟซี ครับ อดใจรอนะครับเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขพ่อเซียนระยองครับ เอฟซี ครับผม ว่าเข้าอีหลีบ่เนาะครับเนาะ ตามที่บันทึกเอาไว้เนาะครับเนาะ ก็คงสิบ่มีพลาดละครับ เอฟซี ครับ หลักฐานยืนยันของพ่อเซียนระยองเลยครับเด้อ เอฟซี ครับผม นี่ครับ บ่มีผู้ใดจับให้เนาะครับ มาจับเองครับ เอฟซี ครับผม คันเอาไว้ทั้งปุ่น ทั้งไลฟ์สดพัดบ่เห็นครับ ก็เลยต้องเอามาไว้ข้างหน้านี้นะครับเนาะ เอา เห็นบ่ล่ะครับ เอฟซี ครับ เอา เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ เอา เอาครับ เข้านะครับเนาะ แต่ว่าตัวที่เพิ่นเน้นคือ 667 นะครับ เอฟซี ครับผม แต่ว่าตัวกันเอาไว้คือ 867 เข้าสองตัวบนก็ว่าได้ สองตัวล่างก็ว่าได้นะครับเนาะ เพราะว่า 68 ก็มีครับ เอฟซี ครับผม 68 67 76 ก็กลับไปกลับมาอยู่นี่ครับ เอฟซี ครับผม อันนี้เป็นหลักฐานยืนยันงวดที่ผ่านมาครับ เอฟซี ผม ของคุณพ่อดาบเซียนระยองครับเนาะ เอามามื้อนี้มาฟังคุณพ่อสิเว้าสู่ฟังครับว่าได้ตัวใดแล้วครับ เอฟซี ครับผม อดใจรอแป๊บหนึ่งครับ เอฟซี ครับ กำลังติดต่อไปหาคุณพ่อจะข้าวก่อนครับ สงสัยพร้อมแล้วมั้งครับนี่ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้เวลาแล้วเนาะพ่อเนาะคุยมาผู้เดียวก็15 นาทีแล้ว <laughs>
ครับ นี่ครับ
ครับผม
นี่ครับ ติดตามผมมาผมวนตัวผมก็เบิ่งอยู่
ครับผม ก็เห็นว่าได้เข้ามาหลายในจักหน่อยละคุณพ่อเป็นยังไงงวดที่ผ่านมาพ่อ
งวดที่ผ่านมาก็คันว่าบ่แตกก็แตกเลยคันซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออว่าง่ายๆว่าคันหัวขึ้นหัวลงงวดที่ผ่านมานี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างมันบ่พ่อ
แม่นครับ
ครับผม
บ่จะพูดถึงเลยพี่น้องเพราะว่า6คือ6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับผม
8กินอยู่แล้ว7กินอยู่แล้วพี่น้อง
ครับ
สู้ต่อกันไหม
ครับผมบ่เป็นหยังนะพ่อเนาะ
ครับไปยังสู้ต่อกันไหมพี่น้องงวดนี้แห้งแข็ง
โอ้
พี่น้องเลขทำพิธีหางเดียว
อืม
จากอำเภอแกลงเลยพี่น้อง
ครับผม
ผมบอกกับเพิ่นน่ะถ้าพวกเขาสามตัวผมสิยุติผมบอกซ้ำนี่แหละพี่น้อง
โอ้งวดนี้บ่พ่อ
แม่นถ้าไม่เข้าสามตัวจะขอยุติ เพราะว่าถือผู้ถือเพิ่งเอาได้งั้นน่ะ
เออแม่นครับแม่นครับ
ถือผู้ถือเพิ่งเอาได้ครั้งละ20,000นี่พี่น้องบ่มีไผสิคนรวยสิอันนี้ผมบอกมีผลนะพี่น้อง
อืมครับผม
เพราะว่าเพิ่นมาเนี่ยพระธาตุนั่นน่ะคือเงิน20,000นี่พี่น้อง
โอ้ครับ ถูกไม่ถูกก็เอาเงิน20,000เนี่ย
ใช่ถูกไม่เอาก็เอาเงิน20,000
ครับผมเพราะว่าเพิ่นได้มาทำพิธีแล้ว
ครับเพิ่นมาทำพิธีแล้วพี่น้อง แต่ผมจะผู้ใดถือโทรหาผมผมก็ดีใจนำพี่น้อง
ครับผม
ผมดีใจตรงนี้
อืม
แต่ผมต้องการปลดหนี้ปลดสินให้ประชาชนทุกคน
ครับผม
อยู่ในเมืองไทยอยู่เมืองนอก
อืม
เป็น FC ผู้เฒ่าพารวยหรือว่าพ่อไสวพารวยพี่น้อง
ครับผม
อันนี้ผมพูดจริง
อืม
ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาพี่น้อง
ครับผม
บ่มีใครรู้หรอกว่า เลขมันจะออกตัวไหนเนาะขนาดผู้เจ้าหมุนผู้เจ้ายังไม่รู้ว่ามันจะออกได้พี่น้อง
ครับแม่นครับ
อันนี้ว่าตรงๆ ก็ผมว่าบ่ควรเนาะ
ครับผม
เอาเลยเนาะ
ครับ เอา บัดนี้
เอาจวดเลยพี่น้อง จวดเลย
ครับผม เอาเตรียมปากกาสมุดจดไปพร้อมๆ กันครับ เอฟซี ครับผม
จวดเลยพี่น้อง ครับผม หางเดียวเม็ดเดียว
เพิ่นว่าบ่เว้าหลาย เจ็บคอ
คุณไปตัดได้เนาะ
ครับผม
นั่นก็คือ 946
โอ้ 946
อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าบวกบนล่างด้วย
ครับผม
เลขทำพิธีจากอำเภอแกลง จังหวัดระยอง
อันนี้เป็นเลขทำพิธีโดยเฉพาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ หางเดียวเลยบ่พ่อ
หางเดียวนะครับ
โอ้ เลขสองตัวก็ตัดเอาอยู่นี่บ่พ่อ คือจังได
กะคิดเอาพี่น้อง ตัดเอาอยู่หั่นละ แต่ว่าอย่าลืมบวกบนล่างเด้อ เลขทำพิธีอะ
ครับผม
ที่ยากหยังกะ 46 บน
ครับผม
46 บนกะ 96 ล่างไงแค่นั้น
ครับผม ตัดสองตัวก็มี 94 46 ครับ แล้วก็ 96
แม่นครับ ขอบคุณคุณพ่อนี่ ได้ลอตเตอรี่สองแข้งหนึ่งแล้ว
โอ้ ลอตเตอรี่ก็ได้หลายแล้วบ่พ่อ
ได้ถุงแข้งนี่ว่าไปเบิ่งสวนทุเรียนอยู่อันอุบลน่ะ ไปไหนมาถุงแข้งนี่วะ
โอ้ ลอตเตอรี่ก็ได้หลายแล้ว
ครับ บ่ให้ผมอยากเบิ่งนะ อยากเบิ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ยังอยากรู้นะ เกิดขึ้นมาให้ผู้ใดถืกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย บุญวาสนานี่พี่น้อง
ครับผม
แต่เซียนระยองนี่ หรือว่าคุณพ่อดาบเนี่ย บ่ทันได้ถืกจักเทื่อพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งอะ แต่ว่ารางวัลที่สองถืกมาแล้วพี่น้อง วันที่ 5 ก็ถืกมาแล้ว
ขนาดว่าบ่ถืกรางวัลที่หนึ่งกระสอบใส่ก็เต็มกระสอบแล้ว
ครับ จะถึงรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
เออครับผม อืม
เขาว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ไอ้ยังไงพันลอตเตอรี่พี่น้อยอ่ะ
เออ
ลอตเตอรี่พี่น้อยคุณพ่อก็ไปกวดมากันแต่พี่น้องกันบ่ถึง
เออ โอ้ลอตเตอรี่ที่มีผีน้อยอยู่หั่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้ยคำมันที่ถือบ่มีผีน้อยเขาก็ถือก็ได้ละพ่อ
ก็ยังว่านั่นแหละ อันนี้ซา
ครับผม
ซาคนเว้าแล้วพี่น้อง
ครับผม เพราะว่าเพิ่นถือเพิ่นไปไทยมันมีผีน้อยส่วนหลายแม่นบ่พ่อ
มีพี่น้อยส่วนหลาย
เออ
เออรูปการ์ตูนของย่องนี่หรอกพี่น้อย
เออรูปเป็นรูปผีน้อยของย่องอยู่รูปพญานาครูปนั่นรูปนี่ก็มีหลายคือกันเนาะพ่อเนาะแต่ส่วนหลายก็ถือผีน้อยพุ่น
ครับส่วนหลายคือพี่น้อยพระเจ้าเว้า
ครับผม ครับ
ที่บอกคุณพ่อเสียระยองกันอันนี้กันจะคือส่วนมากมันเขารางวัลที่หนึ่งน่ะ
เออ
ให้มีสัญลักษณ์ไอ้ลอตเตอรี่
เออให้
พี่น้อยเด้อเพิ่นเว้าอะ
โอ้ให้มีรูปผีน้อยอยู่นำ
ครับ
ครับผม แต่ว่าคำมันสิถือกันบ่ว่าแต่มีผีน้อยผีใหญ่เนาะพ่อเนาะถือเบิดละ
โอ้ยมันสิถือบ่มีพี่น้อยพี่ใหญ่หรอกมันหมายเลขหกตัวพี่น้อง
ครับผม
หมายเลขหกตัวคงร่วงอยู่แหละ เป็นมันหมายเลขหกตัวยังอ้าวกันมา 3 4 5 8 9 8นั่น
เออ
บ่มีพี่น้อยเลยพี่น้อง
เออ
เอาที่นี่ว่าบ่มีพี่น้อยเลย
เออ เอา
ฮะบอกนัวหัวมวนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมนะเอาเห็นว่างวดนี้พ่อให้บ่หลายคือสามตัวหางเดียว
ก็ได้มาซ้ำนั่นก็บอกซ้ำนั่นแหละพี่น้อง
ครับผม อันนี้เป็นเลขทำพิธีนะพ่อเนาะ
ครับเป็นทำพิธี
ครับผม
บอกว่าข้าไม่แตกสามตัว
โอ้
ยุติเลยพี่น้องผมขอยุติเลย
โอ้งวดนี้ถ้าบ่แตกสามตัวยุติการออกคลิปเลยบ่พ่อ
บ่แม่น
โอ้เอา
นี่ทำพิธี
ครับผม
คือผมจะเอาค่ายไหมพี่น้อง
โอ้คันพูด
แต่ผู้อื่นได้คนดังมาเสนอคุณพ่อ
เออครับผม
แต่ว่าถ้าบ่แตกสามตัวคือยุติเลยค่ายนี่
ครับผมแต่ว่าส่วนสามตัวนี่ฟันคักๆเลย946เม็ดเดียว
946เม็ดเดียวครับ
แต่
บ่ต้องกลับพี่น้องบ่ต้องกลับ
เออแต่ว่าคุณพ่อว่าให้เอาล่างไว้เนี่ยคือสองตัวคือ96บ่พ่อ
ครับ
นอกนั้น94 96นี่มันอยู่บนอยู่แล้วเนาะ
อยู่บนเรือครับผม
ครับผมเอาคุณพ่อยืนยันแล้วนะครับเด้อถ้ามันถูกงวดนี้สามตัว ยกเลิกจำผู้นี้
ยกเลิกเอาค่ายใหม่พี่น้อง
โอ้ ยกเลิกเอาผู้นี้มาเฮ็ดนี่บ่เอาแล้วต้องเอาผู้อื่นมาเฮ็ด
ครับเพราะ
อ๋อ บ่แม่นยุติการออกคลิป
บ่แม่นยุติการออกคลิปด้วยพี่น้องคือ
ครับผม
ยุติว่า คือเลขทำพิธี ถึงผู้ถือเพิ่นเอาตังค์เลยพี่น้อง
ครับผม
ครั้งละ20,000เลยพี่น้อง
ครับ
บาทนี่ ลองเอาค่ายไหม เขาก็เอาเงินคือเอาเลยพี่น้อง
เออลองเอาผู้ใหม่มาเฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
ครับ
สิเป็นหัวหยังกะให้โปรดติดตามเอาแต่งวดนี้ ขอให้ มักกะกดไลค์กดแชร์ให้ผู้เฒ่าผู้รวยได้พี่น้อง
ครับผม
หรือช่อง พ่อไสวพารวยคือกันล่ะพี่น้อง
ครับผม เอาสรุป
คุณข้าการกับคุณพ่อมือน้อยๆจากคุณพ่อดาบเสียย่อง มื้อนี้ผมสิไป บ่ว่างเด้พี่น้องมื้อนี้
ครับ
สิไปไอ้พูดนี่อันจันดีพี่น้อง จันดีสูงสงพี่น้องเด้อ
โอ้ครับผมวันนี้คุณพ่อจะเดินทางไปอำเภอทุ่งสงครับ FC ครับผม
ผู้นี้สุดไอ้นครราชสีมาเลย
นครศรีธรรมราชครับ กำลังสิออกเดินทางบ่พ่อ
กำลังครับ
ครับผมโอ้เอาครับ FC ครับผมคือคุณพ่อย้ำให้เด้อครับเด้อ ถ้าสามตัวไม่แตกงวดนี้นะครับนะ คุณพ่อ สิให้ ผู้มาทำพิธีผู้นี้ จุดไปจะผู้ใหม่มาทำต่อ นะครับเนาะอันนี้ก็คลิปนี้ก็สิออกไปเรื่อยตัวเลขก็สิบอกไปเรื่อยบ่ได้ยุติกัน ออกนะครับ FC ผมแต่ว่าเน้นงวดนี้คือ946เม็ดเดียว ครับ FC ผมนะส่วนที่ตรงหรือบ่ตรงส่วนที่ตรงหรือบ่ตรง FC กลับไปพิจารณาเอานะครับเนาะเน้น96กลางครับ FC ครับ94 46มันเป็นบนอยู่แล้ว96ก็เป็นบนอยู่แล้วครับ FC ผมแต่ว่าคุณพ่ออยากให้ลงล่างในจักหน่อยครับ FC ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ FC ครับผมสรุปตัวเลขของคุณพ่อเซียนระยองนะครับเนาะ ก็แห่งว่าเอาบ่เอาหลายครับเอา น้อยๆนี่ละเนาะครับเนาะว่ากันแค่นี้ครับ FC ผมเอาเนื้อๆแข็งๆเลยครับ3ตัวหางเดียว946นะครับเนาะตัด2ตัวคือ94แล้วก็46 96คือพอไอ้เขียนสี่เขียนตามตัวเลขที่เพิ่นบอกมากันปุ๊บ94มันก็จะหันแล้วนะครับเนาะ46ก็คืออยู่ตรงกลาง96ก็คือจุดท้ายครับ FC ผมเอาสำหรับคลิปไลฟ์สดคลิปนี้นะครับเนาะให้ FC โชคหมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจะเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ